สวัสดีครับแฟนคลับ FC ช่องเสี่ยบี้หัวหน้า FC ครับ วันนี้มาสัมภาษณ์ ผู้จัดมือโปรรายใหม่ที่เข้ามา
อันนี้ไทย MV เรืออะไรเนี่ยโอ้โหคุณเก๊กหล่อมากเลยครับท่านกำนันครับ
เอ่อฮะโอ้โห
ผมนึกว่าท่านถ่าย MV เลยครับสวัสดีครับผม
เออ
อันนี้ช่องเซบีบอกสวัสดีครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับช่องเสี่ยบี้ครับ
ครับ เอาเซบีถาม นี่ยังถามเล่า
อ่า วันนี้เสี่ยบี้จะถามมาเอาพูดไทยเนาะเพราะว่ากำกำนันพูดไทยที่ถามมา
เออ
กำนันแกะเข้ามายังไงถึงได้มา
กำนันจริงหรือกำนันปลอมถามก่อน
เอ่อเอา ก็กำนันจริงดิ
เออของจริงเลย
เออเอาให้ท่านตอบ
อ๋อ
บางคนเผื่อ เออ
ไม่รู้จักท่าน
ใช่
อ่า ท่านกำนันจริงหรือกำนันปลอม
จริงเหลืออีกแปดปี
อ่า
เอออยู่ที่ไหน
ยังยังดำรงตำแหน่งอยู่เลยนี่
ครับ
อ๋อ
เหลืออีกแปดปี
แล้วทำไมถึงว่าชื่อ
กำนันอยู่ที่ไหนอ่ะ
กำนันแกะหลุดโลกมาได้ไง
อ๋อไอ้ที่มันมันมันตั้งแต่สมัยนั้นอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
ความคึกคะนองไม่มีหาอะไรหรอก
อ่า
ก็เลยพวกเรียกไปเรียกมาก็เลย
คำว่าหลุดโลกนี่คือพวกพวกเรียกมาก่อน
เออ เรียกมาแล้วเลยเลย
ใช้ชื่อนี้มายาวเลย
เออ ก็เอาเอาไอ้ลุโลกไอ้ลุโลกก็เลยใช้เลย
อ่า
เออ
แต่ว่าภูมิลำเนาของน้องกำนันแกะนี่คืออยู่ที่ไหน วังน้อย
บางน้อยยุทธยา
อ๋อ
ครับผม
ครับผม แล้วทีนี้มายังไงไปยังไงถึงได้มาจับมือกับสาวน้อย
โอ้ด้วยอารมณ์
จริงเหรอมายังไงครับ
ด้วยอารมณ์
บอกคำเดียวว่ามาด้วยอารมณ์ มันใช่ไหม
ไม่ไม่ต้องถามท่านกำนัน
มาด้วยอารมณ์จริง
โอ้โหความจริงจะหยุดอยู่แล้ว
เหรอ
เออกันนี้
แต่ว่า
ไม่เรียกกำนันมาช่วยผมหมายถึงเรียกกำนันมาช่วย
อืมแต่ว่าผมได้ยินชื่อท่านมานานแล้วนะ
ครับ
ตั้งแต่สมัยจัดงานที่ห้วยขวางงานแฟร์งานอะไรผมได้ยินอยู่กำนันแกะหลุดโลกกำนันแกะหลุดโลก
ยี่สิบนับมาตอนนี้ก็ประมาณสามสิบละ
โอ้โห นี่ก็
สามสิบกว่าละ
นี่ก็หนึ่งในวงการเหมือนกันนะเนี่ยโปรโมเตอร์เหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
ครับ แล้วทีนี้ได้ข่าวว่า จากหลุดโลกนี่จะเปลี่ยน
เอาจะเปลี่ยนแล้วทีลองอีกสักตั้งหนึ่ง
อ่า แล้วได้หรือยังได้ไกด์หรือยังได้ไกด์ชื่อมายัง
อ๋อ ก็เป็นตลาดตลาดทั่วไปอะ
อ่าว่า
เอาเป็น entertainment
โอ้โห
ประมาณนี้ เพราะ
เฮ้ย entertainment นี่ป๋ามันยิ่งใหญ่เองนะ
อ่าฮะ
มันยิ่งใหญ่เลยนะ entertainment เนี่ย
ครับ
งานนี้
ไม่มีหลุดโลกแล้ว
อ่า หลุดโลกไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
แต่ว่าได้ข่าวว่าใครเป็นคนตั้งมาให้
โอ้ลูกพี่ใหญ่
ลูกพี่ใหญ่
ขอโจ
อ้าเหรอ คนนี้เลยเป็นคนตั้ง โอ้ ท่านคิดได้ยังไงครับ ลูกพี่
บอบอคือความหมายของผมผมกับบอเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะไปตั้งชื่อคนที่จะอะไรขนาดนั้นเรายิ่งท่านกำนันนี่ถือว่าผมได้รับเกียรติไง
อ่า อ่า
ได้รับเกียรติและเราวิเคราะห์ เราวิเคราะห์ด้วยด้วยความรู้สึกเรา
อ่า ครับ
เราก็ด้วยมุมมองของเฮาในความในในในสิ่งที่มองบ่เห็นไงเฮาเฮาก็มีความเชื่อในสิ่งที่มองบ่เห็น
อ่า
กำนันแกะ
ก็เหมือนกับ
คือก็ชื่อท่านอยู่แล้ว
ก็เหมือนกับยมนาเปลี่ยนเป็นยมนินทร์นะเนอะ
ก็ใช่ไง ก็เปลี่ยนจากแต่ก่อนมันเป็นยมนา
เออ อ่า
ชื่อผมนี่
ครับ
ก็คือมีหมอดู
ครับ
คนบอกว่าคือหน้านี่มันคือยมนามันติดทองไฮทองหน้า
อ่า ความลำบาก
เปลี่ยนให้เป็นจากนานี่เป็นนิน นินก็คือเพชรนินจินดา
อ่า
ก็เลยไปกลายเป็นยมนินแล้วชีวิตจะดีขึ้นนะ
อ่า ครับ
มันก็มาแบบนั้นสิแล้ว
อ่า
ก็เหมือนเราก็มุมมุมมองของของเฮานี่ก็เรียกว่า ท่านกำนันแกะเฮาฟังแล้วเฮาเพี้ยนเพี้ยนหูอย่างไรว่าถ้ากำนันแกะเป็นตลกอะใช่
อ่า
กำนันแกะหลุดโลกอ่าใช่เป็นตับแบบบ้องบ้องบันเทิงนี่ได้
อ่า
แต่ถ้ามันเป็นผู้จัดความเชื่อถืออย่างเงี้ย
อ่า
ความน่าเชื่อถือ อันนี้เราเราคิดของเรานะ
อ่า
แล้วหลุดโลก มันเหมือนจะไม่ประสบความสำเร็จอ่ะ
อ่า
มันเป็นหลุดหลุดๆจัดแบบไหนมันก็เป็นหลุดหลุดๆเป็นขาดขาดๆมันหลุดโลก
ครับ อ่า
มันหลุด
อ่า
คือบ่ได้กำไร คือบ่ได้อิหยังเสียจะได้ก็ไม่ได้
อ่า
จะจะรวยก็ไม่รวย
จะปังก็ไม่ปัง
จะปังก็ไม่ปังเพราะมันหลุดไง
ครับ
นี่ไงกำลังแกะหลุดโลก คุณก็หลุดอยู่อย่างนั้นแหละ
ครับ
เออ ก็เลยท่านกำนัน วันนี้แหละเลิกงามยามดี
อ่า
วันที่เก้าด้วย
เออ ใช่
แล้วก็ผมเคยพูดกับท่านมาแต่ไหนแต่ไรเลย ท่านจะเอาชื่อแบบไหนดี
ครับ แล้วตรงกับวันศุกร์อีกต่างหากนะ
อันนี้ให้เลยให้ท่านเปลี่ยน ผมเลยให้ให้ท่านเปลี่ยนแต่แต่ว่าผมผมกำนันแกะอยู่โลก ผมว่ามันมันไม่เป็นมงคล
ครับ
อ่าท่านก็เลยเป็นเป็นขอเป็นกำนันแกะโปรโมชั่นได้ไหมผมเลยโปรโมชั่นนี่มัน มันเป็นเป็น
โปรโมชั่นมันก็ค่ายเพลงนี่
มันเก่าเกินไปเหมือนอีกยุคนึง
เออ มันซ้ำ
ตั้งแต่สงกรานต์โปรโมชั่นอะไรนู่น
เออเออเออ
อ่าอ่า
น่ะตั้งแต่
สมัยนั้น
ตั้งแต่สมัยเก่าๆนู่นน่ะเออตั้งแต่
เออ ตั้งแต่
รุ่นพ่อตั้งค่ายเพลงเนี่ยซิว่า
ดวงจันทร์อะไรวะไม่ใช่ดวงเนี่ย
เออนั่นแหละโปรโมชั่นมันเป็นอีก
อ่า
สมัยก่อน
ยุคนึง
คนจัดงานก็จะเอ่อใครจัดงานก็แล้วแต่
โปรโมชั่นโปรโมชั่นหมด
ของเติงของจัน
เออโปรโมชั่น
โปรโมชั่น
มันเหมือนสำนักงานหมอลำเหมือนอะไรที่โปรโมชั่นเก่าๆอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
ยุคนั้นมันก็เพาะอยู่แต่ว่ามันเป็นยุคนั้นแต่ว่าผมก็เลยว่ากำนันแกะ
อ่า
ผมขอชื่อนี้อ่ะ
อ่า
กำนันแกะเอนเตอร์เทนเมนต์โอ้โหมันยิ่งใหญ่มากมันเพราะมัน
อื ม
มันดูมีพลัง
คำ คำว่า entertainment นี่มันอลังการนะกันมันแก
เออดูน่าเชื่อถือดูดูรออ่ะ
มันคือ มันคือการสร้างโปรไฟล์ที่แบบว่างานคอนเสิร์ต big
อ่า
ใหญ่ระดับประเทศเลยนะ
เอาเซบีมิว่ารู้สึกยังไงเนี่ยเอา
ก็ได้ไง entertainment
กับคำว่ากำนันแกะหลุดโลก
อ่า
กำนันแกะโปรโมชั่นกับกำนันแกะเอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ย
อ่า entertainment นี่มันคือแบบ entertain
ความบันเทิงอ่ะ
ความบันเทิง entertain คนดู
เหมือนกำนันแกะมีมีมันมันมีพลัง
ครับ
มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่
ครับ
มันเป็นอะไรที่ โอ้โห น่าเชื่อถือ
ครับ
กำนันแกะเอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ย
เขาเลยตอบรับทันที
ผมก็ตั้งใจจะไปอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ผมตั้งตั้งตั้งใจแล้วอะไรก็ขวางไม่ได้
ตั้งใจที่จะเปลี่ยนอยู่แล้ว
ก็ตั้งใจตั้งใจ
แล้วก็มันศพศพแบบว่า บอสใหญ่
ไม่ด้วยอายุเรามากมันแต่ก่อนมันไอ้คำเนี้ย มันมาของพวกเกเรพวกเอาอะไรเนี่ย
อ๋อ มัน ก็คือว่าสมัยก่อนกำนันแก่ก็คือ
อ่า
คือวัยรุ่นน่ะ
วัยรุ่นอ่ะโอ้โหจัดงานตั้งอายุสิบเก้าอ่ะ
อ๋อ
อะไรที่ว่ามันเออเออเออบองบองบาบากอะเลยใส่เข้าไป
อ่า นี่แหละครับคือความเป็นมาของคำว่าหลุดโลก
นั่นแหละถ้าเป็น ถ้าเป็นตลกคาเฟ่นะเออเออหลุดโลกก็นั่นแกหลุดโลกอ่าฮ่าฮ่า
อ่า อ่า
เออ แต่เป็นผู้จัดมันต้องมีความน่าเชื่อถือด้วยไง
ครับ
แล้วอายุเรามาก
ครับ
แล้วเราเป็นกำนันชักเขินเหมือนกันนะไอ้ห่า
ครับ
เออนั่นแหละ
หลุดโลก
อ่าวิเคราะห์ตัวเองอยู่ใช่ไหมท่านกำนัน
เพราะว่าไปอำเภอก็ว่าไอ้หลุดโลกมาแล้ว
น่เห็นไหมล่ะมันเออ
เห็นไหมคนเขาเรียกแบบนี้ก็หลุดโลกหลุดโลก
เราว่ามันไม่ใช่อ่ะ
เออ
เออเราก็เราเราเป็นผู้ใหญ่มันกลับไปมองมุมมองเหมือนเหมือนเราเด็กเกินไป
เออ ก็มองเหมือนผมมองไหมล่ะ
อีก
อ่ะ
อีกอย่างนะกำนันต้องไปทำให้ลูกน้องเขาเนี่ยไอ้ไอ้แบงค์น้อยอ่ะทำโลโก้ ติดแบบ entertain ไปเลย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องต้อง
อ่า
กำนันแกะเอนเตอร์เทนเมนต์ภูมิใจเสนอ
ต้องโหมดหน่อยแล้วไม่ไหวแล้ว
น่า
เราเขินกัน
หมอลำเพลินเงินล้านโลกพระราชทานอันดับหนึ่ง
อ่า
สาวน้อยเพชรบ้านแพงกำนันแกะเอนเตอร์เทนเมนต์
อ่า
นี่มันกำนันแกะหลุดโลก
มันมัน
โอ้ย มันจะได้โอ้ยมันจริงมันมัน
เพื่อนเราถามไปเลยบางทีเขาพูดมากำนันผู้ใหญ่บ้านเลยเราก็เขิน
อ่า เขินเนี่ยเหรอ
เขินเอง
โอ้โห
แต่แต่แต่คำนี้มันใช้ในในในวัยที่เราสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ่า
เออไว้ละเริงไว้
เพราะเราจัดงานนะอ่าเฮ้ย
ขาโจอ่ะได้อ่ะ
เออขาโจอะเอาพอพอพออายุมากแล้วฉันเขินไอ้ไอ้ยิ่งไปประกาศนี่เรายิ่งเขินเลย
แต่ก็มีศิลปินหลายๆคนที่อยู่ในวงจะผมตั้งซื้อให้เนาะ
เออ ครับ
ครับก็ถือว่า มันก็แล้วแต่ความรู้สึก มันขึ้นอยู่กับความรู้สึกนํแต่ละคนที่เขาจะ
อืม ก็เหมือนเหมือนเหมือนป๋อง
มอบมอบ มอบฉายาให้
ป๋องจริยา กลายเป็นปันปันจริยา
อ่า ปันปันไง
ปันปันชื่อน้อง
ปันปันน้องชื่อปันเฉยๆปันจริยา
ปันจริยา
เขาเลยเรียกง่ายๆก็คืออยากให้ปันปัน อ่า ปันปันก็คือ
โอเค
อ่า มันมันมันจะมันจะเป็นคำที่นวลกว่ากันไง
ครับ
อ่า คนเลี้ยงช้างอย่างเงี้ย
พ่อ
มันแล้วแต่
อ่า
character ของของใครของมันด้วย
อ่า
อ่า
ส่วนใหญ่บอร์ดตั้งซื้อนี่สิฟังทุกคนนะสังเกต
แต่ว่าคนเลี้ยงช้างซิงเกิลใหม่นี่เพลงเพราะมาก
ฝากนะเออได้ฟังน้องมันเกิดให้ฟังวันนั้น โอ้โหเออ
ครับ
น่าจะติดหู
คนแต่งอาจารย์อะไรธีรวิทย์มิกธีรวิทย์อะไรนั่นน่ะเขาคนที่แต่งนกเจ้าอ่ะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เขาแต่งมาชื่อเป็นพายเพลงชื่อเพลงภาษาคน ผมก็เลยขอเปลี่ยนเป็นขอเปลี่ยนในว่าครับอาจารย์เป็นภาษาฮัก
ภาษารัก อืม
มันเพราะเลยเห็นไหม
อ่าอ่า
ภาษาฮักมันที่มวนว่าว่าภาษาฮักก็คือ
อ่า
เนี่ย สิ่งที่เรา
เออแล้ว อ่าฮักกัน
อ่า แล้วภาษาความรักที่สื่อสารกัน
พูด เว้ากันง่ายๆแบบฮักกัน
มันเป็น แมนภาษาฮัก แล้วในแล้วในในท่อนฮุกมันจะภาษาคนเอินมาเบิดฮัก ภาษาฮักเอื้อนมาเมิดใจเนี่ยมันก็มีคำนี้ด้วย
อ่า ครับ
อ่า
อ้าวเดี๋ยวเจบีก็ฝากซิงเกิลของช่าง ที่บอร์ดเพิ่นจะปล่อยต่อเลยแม่นบ่
ใช่ครับ เร็วมือนี่สุดยอดเลยครับ
ว่า
โอ้โห หน้าเวทีผัวนอกสมรส
อ่า อุ้ย
เปิดเวทีผัวนอกสมรสร้องตามแล้วก็ขอแบบ
เห็น เห็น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 คลิปที่ลงไปมาคนห้องในเบิดเลยอ่ะ
ยังยัง ยังบ่ทันได้เห็น แต่ว่าผมลองจบไปเทกันแล้วสิจบนี่ขออีเน่ขอผัวนอกสมรสผัวนอกสมรสโอ้โหแบบ
อ่า บ่อยากเชื่อเนาะว่ามันสิมาขนาดนี้เนาะ
เนาะ
บ่อยากเชื่ออีหลี
ขอบคุณแฟนๆทุกคนแหละครับทุกแค่ทุกเชียร์
เนาะ โอ้นี่ครับบอสโจ
ทุกแรงสนับสนุนครับสามล้านสี่แสนกว่าวิวภายในสามสัปดาห์ก็ถือว่า
สุดยอดแล้ว
ดีใจ ครับกันเราก็ไหลไปเรื่อยเมียเราสมเราก็ไหลมือละแสนกว่าวิวกัน
สุดยอด แล้ววันนี้ เออเห็นเห็นน้องน้องก้อยโพสต์อยู่
ครับ
จะร้องไห้ไม่เคย
ซึ่งครับ
ไม่เคยสัมผัส
อ่าซึ่งกับแฟนคลับ ว่าแฟนคลับห้องเพลงตามน้องเบิด
แล้วมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งแล้วไปโพสต์ที่เห็นน้องโพสต์เราก็คิดว่า
อ่าอ่าอ่า
น้องไปเจอข้อความที่ว่าอ่า
ไม่เด่นไม่ดัง
อะไร ไม่สาวอยู่สาวน้อยไม่ปังอะไรเงี้ยนี่
อ่า
ไม่ใช่ก็คือเขาพูดว่า อ่าต่อทำไมอยู่วงเก่า
อ่า
ปัง แต่ว่ามาอยู่สาวน้อยไม่ปัง วงไม่สนับสนุนหรือเปล่า
อ่า
ไม่ใช่หรอกผมว่าน้องมากลางฤดูกาลด้วย
ไม่ปังได้ยังไง ติดไม่ได้ปังนะ
อ่า
YouTube เป็นล้านล้านช่องอ่ะ
เออ
ไม่ทีนี้
ในประเทศไทยได้ได้อันดับสองอ่ะ
ทีนี้ เราไปบอกว่าอ้าวน้องก็ออกซิงเกิลแล้วก็ปังมีคนติดตามใช่ไหม
เพลงนี้ เออ แล้วเราเขาพูดถึงว่าเขาไม่ได้จับน้องไง
อ่า
เรายังไม่ได้จับ
ไม่ยังไม่จับ character น้องว่า
อ่ายังไม่จับนี่คือเริ่มใบแล้ว
จะเหมาะกับการโชว์อะไร
เริ่มใบแล้วนี่เริ่มใบแล้วเมียเราสำเร็จนี่เริ่มใบแล้ว
อ่า นี่แหละครับ
แล้วก็เปิดฤดูกาลมาเดี๋ยวก็จะได้ฮู้
ครับ นี่แหละครับคือการวางแผนเป็นช็อต
แต่แต่ทีเนี้ยคนโพสต์บอกว่าแค่ชู โชว์ไม่ปัง
แต่คนคนเดียวอ่ะ
เออ
มีคนคนเดียว
ๆอืม
ทำไมต้องเอามาคิดเยอะ คนชมเป็นหมื่นเป็นแสน
ครับ
ใช่
มีคนไม่ชอบอยู่คนสองคนทำไมต้องเก็บไปคิดมากมาย
นั่นแหละ เห็นน้องโพสต์วันนี้ก็ซึ้งใจแล้ว ในฐานะ FC เราก็ซึ้งซึ้งใจกับน้องด้วย
ครับเอาตอนต่อจากนี้ไปแกะหลุดโลกไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว ต่อไปจะเป็นเป็นอะไรครับ
ต่อจากนี้
แกเอนเตอร์เทนเมนต์เหรอ
น่าโอเคครับ ฝากคลิปนี้
กำนันแกะเอนเตอร์เทนเมนต์
ไว้เท่านี้ครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้า คลิปใหม่ๆของซีบีจะ
เปลี่ยนให้น้ำเนี้ย
เอ่อจะอัปเดตเรื่อยๆครับ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้วนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นกำนันแกะหลุดโลกอะไรนะครับ
เปลี่ยนให้น้ำนี้
กำนันแกะเอนเตอร์เทนเมนต์
เอ้ย กกำนันแกะเอนเตอร์เทนเมนต์พูดผิดกำนันแกะเอนเตอร์เทนเมนต์เจ้าเสียเปลี่ยนเป็นอย่าง
เดี๋ยวเจพยินตาไข่เนาะอันนี้ก็ดีเบิดละ
นวดลุดโลก
ฮะ นนท์หลุดโลกว่ะ
ต่อไป
โอเคครับผมสลาย
ต่อ
อีกหนึ่ง stream ครับ คอนเสิร์ตปิดฤดูกาลปี 64 65 ครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่าง เพียงแค่ทักไปที่เพจ หรือโอนเงินไปที่ธนาคารไทยพาณิชย์ 531 262 9396 นายยมนินทร์นามวงศาเหมือนเดิม เพิ่มเติม แค่ทักทายครับผม